สวัสดีค่ะนักเรียนก็ยังอยู่กับครูบลูอีกหนึ่งวิชานะคะ นั่นก็คือวิชาสุขศึกษานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเริ่มเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะ ในเรื่องของการป้องกันโรคติดต่อนั่นเองนะคะ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้เราจะเรียนในเรื่องของอะไรกันบ้างนะคะ นักเรียนไปดูกันได้เลยค่ะ
หัวข้อที่จะเรียนเรื่องการป้องกันโรคติดต่อนะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ ก็คือความหมายของโรคติดต่อนะคะ ว่าหมายถึงอะไร แล้วก็ การป้องกันโรคติดต่อที่สำคัญนะคะ ความหมายของโรคติดต่อนะคะ โรคติดต่อหมายถึงโรคที่เกิดขึ้นกับคนหรือสัตว์นะคะ แล้วก็สามารถติดต่อหรือแพร่กระจายจากคนหรือสัตว์ที่ป่วยเป็นโรคสู่คนหรือสัตว์ตัวอื่นได้นะคะ โรคติดต่อสามารถแพร่กระจายได้ทั้งทางตรง คือติดจากผู้เป็นโรคโดยตรงหรือแพร่กระจายโดยทางอ้อมนะคะ คือติดจากพาหะนำโรคซึ่งอาจเป็นคนหรือสัตว์ที่มีเชื้อโรคนะคะ แต่จะไม่แสดงอาการและนำเชื้อโรคนั้นไปสู่ผู้อื่นได้ ซึ่งเชื้อโรคสามารถเข้าสู่ร่างกายได้หลายช่องทางมากเลยนะคะ นักเรียน เช่นทางปาก อ่า โดยอาจจะปนมากับอาหารหรือว่าเครื่องดื่มก็ได้นะคะ อ่า ทางจมูก โดยอาจจะปนเข้าไปกับลมหายใจพร้อมกับฝุ่นละอองนะคะ เวลาเราสูดลมหายใจเข้าใช่ไหมคะ อ่า มาเชื้อโรคตัวนั้นก็อาจจะเข้ามาสู่จมูกเราทางนี้ได้นะคะ แล้วก็ทางผิวหนังนะคะ โดยอาจจะเข้าไปทางบาดแผลของเราหรือว่าทางเพศสัมพันธ์นะคะ จากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะคะ หรือจากแม่ไปสู่ลูกในขณะตั้งครรภ์ก็ได้นะคะ หรือว่าขณะคลอดนะคะ ต่อไปเรามาดูการป้องกันโรคติดต่อที่สำคัญกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากโรคไข้หวัดใหญ่กันก่อนนะคะ เด็กๆ อ่า นักเรียนรู้จักโรคไข้หวัดใหญ่ไหมคะ ไม่ส่วนมากไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมอ่ะ โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันเริ่มระบาดมาตั้งแต่สองประมาณสองปีที่แล้วนะ อาจจะช่วงนี้ไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ ไม่ค่อยมีข่าวเกี่ยวกับโรคไข้หวัดใหญ่เนาะ มีแต่ข่าวเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ ช่วงนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุแล้วก็การติดต่อของโรคไข้หวัดใหญ่กันเลยค่ะ เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ ไข้หวัดใหญ่ ซึ่งติดต่อได้โดยการ อืมคือการไอนั่นเองนะคะ หรือการฮัดเช่ก็คือการจามลดกันนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งการใจ เอาเชื้อไวรัสที่แพร่กระจายในอากาศเข้าไปนะคะ แล้วก็การใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยนั่นเองนะคะ โดยเชื้อไวรัสเนี่ยจะปะปนอยู่ในน้ำมูกหรือว่าน้ำลายแล้วก็เสมหะของผู้ป่วยนะคะ อ่าอย่างภาพนี้นะคะ การจามเนี่ยโดยปิดปากนะคะ นักเรียนจะไม่ทำให้เชื้อไวรัสแพร่กระจายไปสู่คนนะคะ เพราะว่าถ้าเราจามโดยไม่ปิด ผ้าปิดปากนะคะ เชื้อมันก็จะลอยไปตามอากาศนะคะ พอลมพัดมามันก็จะเข้าไปสู่คนอื่นได้ง่ายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการจามโดยปิดปากเนี่ยก็จะทำให้ปลอดภัยกว่านะคะ ต่อไปเรามาดูอาการของโรคกันดีกว่านะคะ หลังจากได้รับเชื้อไวรัสนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันจะเริ่มมีไข้สูง แล้วก็ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ไอ เจ็บคอนะคะ โดยอาจจะมีการคลื่นไส้ อาเจียน แล้วก็เบื่ออาหารนะคะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการไม่ค่อยรุนแรง แล้วก็สามารถรักษาให้หายได้ใช่ไหมคะอ่า คล้ายๆกับโรคโควิด สิบเก้า ไหมคะ ที่ว่าปวดหัวมีไข้สูง ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ มีไอแล้วก็เจ็บคอคล้ายๆกันเลยใช่ไหมคะอ่า ต่อไปเรามาดูวิธีการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการนะคะหนึ่งก็คือ เมื่อเราสงสัยว่าเป็นหรือมีอาการของโรคนะคะ ควรให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองพาไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะเด็กๆสองดื่มน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกไม่ควรดื่มน้ำเย็นนะคะ อ่า สามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นเพราะโรคนี้นะคะ มันจะทำให้เราเป็นไข้แล้วก็รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วก็หนาวนั่นเองนะคะ สี่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อย่างเช่นผักผลไม้และอาหารที่ย่อยง่าย อย่างเช่นพวกข้าวต้มหรือว่าโจ๊กนะคะ ห้าควรเช็ดตัวเพื่อลดไข้ ซึ่ง สามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ก็คือหนึ่งควรใช้ผ้าขนหนูเนี่ยผืนเล็กชุบน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดานะคะ ปิดมันมาดพอควร เช็ดบริเวณใบหน้าให้ทั่วแล้ววางพักไว้ที่หน้าผากหรือซอกคอสักครู่นะคะทำซ้ำประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ จากนั้นชุบน้ำแล้วลูบบริเวณหน้าอกพักไว้สักครู่ อ่าแล้วก็เช็ดบริเวณแขนแล้วพักไว้ที่ข้อพับและรักแร้นะคะทำซ้ำถึง สามถึงสี่ ครั้งนะคะทำไมถึงพับไว้ที่รักแร้กับข้อพับเพราะว่าบริเวณข้อพับกับรักแร้เนี่ยจะมีอุณหภูมิค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะจากนั้นเช็ดบริเวณขาโดยลูบขึ้นแล้วพักไว้ที่ข้อพับแล้วก็ขาขาหนีบนะคะทำซ้ำ สามถึงสี่ ครั้งอ่าข้อพับกับขาหนีบก็มีอุณหภูมิค่อนข้างร้อนคล้ายๆกับรักแร้เลยนะคะเหมือนกันกับรักแร้เลยนะคะอ่ะจากนั้นลูบเช็ดตัวบริเวณด้านหลังถึงคอ จากนั้นเช็ดตัวให้แห้งแล้วก็สวมเสื้อผ้าที่สบายนะคะไม่หนาหรือบางจนเกินไปนะคะ การเช็ดตัวแต่ละครั้งนะคะควรเช็ดจากด้านนอกเข้าหาหัวใจควรเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะคะเพื่อรักษาอุณหภูมิให้คงที่และควรใช้เวลาในการเช็ดตัวประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะไม่ช้าหรือว่าเร็วเกินไปนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูการป้องกันการติดต่อและแพร่กระจายของโรคดีกว่าค่ะ การใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารนะคะจะช่วยป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้นะคะเช่นกินร้อนช้อนกลางล้างมือให้สะอาดนะคะ อ่า ก็คือหนึ่งไม่ใกล้ชิด หรือคุกคีกับผู้ป่วยนะคะ สองไม่ใช้สิ่งของหรือเครื่องใช้ส่วนตัวเช่นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวแก้วน้ำร่วมกับผู้อื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่หรือแม้กระทั่งโรคอะไรคะที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือ โควิด สิบเก้า นะคะก็ไม่ควรเอามาใช้ร่วมกันนะคะ สาม ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารทุกครั้งนั่นเอง สี่ มาล้างมือด้วยน้ำสบู่ให้สะอาดแล้วก็ถูกวิธีนะคะเด็กๆแล้วก็ตามขั้นตอนนะคะซึ่งจะมีดังนี้ค่ะ อ่า หนึ่งก็คือถูฝ่ามือกันนะคะ สองอ่าฝ่ามือถูหลังมือและถูซอกนิ้วนะคะ สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือแล้วก็นิ้วถูซอกมือนะคะ สี่หลังนิ้วถูฝ่ามือนะคะ ห้าถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือนะคะ หกปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ เจ็ดฝ่ามือและนิ้วถูรอบข้อมือนะคะ เดี๋ยวถ้า นักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ อาจจะยังทำตามไม่ถูกเนาะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปดูคลิปวิดีโอวิธีการล้างมือให้สะอาดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ล้างมือบ่อยๆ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  ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ อยากจะรู้ อยากจะรู้ ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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  ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมามามาล้างมือ เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆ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 
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ดูแล้วอ่าเห็นภาพชัดเจนขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็นักเรียนควรไปปฏิบัตินะคะ ไม่ใช่ล้างมือแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็ไปทานข้าวเชื้อโรคมันก็จางไม่หายนะคะ มันยังติดอยู่กับมือเรานะคะ ถ้านักเรียนทำตามขั้นตอนที่มีในคลิปวิดีโอที่ครูยี่ให้ดูนะคะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ อ่าต่อไปข้อที่ห้านะคะก็คือการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อต้องใกล้ชิดผู้ป่วยหรืออยู่ในชุมชนที่มีคนจำนวนมากนั่นเองนะคะ หก ผู้ป่วยควรสวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นและใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจามนะคะ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นนั่นเองนะคะ
วันนี้นักเรียนก็ได้รู้ความหมายของโรคติดต่อ และการป้องกันโรคที่สำคัญอย่างเช่นโรคของไข้หวัดใหญ่กันไปแล้วนะคะ ในครั้งหน้าครูก็จะมาพูดถึงการป้องกันโรคติดต่อที่สำคัญที่เหลือให้กับนักเรียนได้ฟังกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อนนะคะ นักเรียนแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ออกไปไหนมาไหนอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์และสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย